สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถบดสั่นสะเทือนนะครับเป็นของยี่ห้อ HITACHI นะครับผมรุ่น ซี ซี หนึ่งสามห้า ซี นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะนี่นะฮะอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบดสั่นสะเทือนขนาดเล็กนะฮะขนาดกระทัดรัดมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเนื้อตัวของเขาเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับอ่านี่นะ ซี ซี หนึ่งสามห้า ซี คันนี้นะครับก็จะเป็นรถบดที่เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับสังเกตได้ง่ายนะฮะพวกรูปทรง body ภายนอกของเขาเนี่ยจะมีความโค้งมนนะฮะจะมีการเล่นกับความเหลี่ยมความโค้งของตัวรถนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความ modern ดูทันสมัยแล้วก็ดูหล่อมากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะตัวรถสวยนะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูปั๊มตัวเดินกันก่อนนะครับ นี่นะครับปั๊มตัวเดินเนี่ยแห้งดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกปั๊มเลยนะครับ นี่นะฮะ HITACHI นะครับเนี่ยนะบอดง body เนี่ยสวยนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่ฮะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะปั๊มอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเช่นกันนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะปั๊มสวยนะครับ body ตัวรถสวยหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเอวด้วยนะครับเอวก็แห้งดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะอ่าสวยนะครับฝาหลังเนี่ยสวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยมีรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรตรงไหนเลยนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวดูยางด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะสภาพถังน้ำโอเคนะตัวนี้นะครับไม่ได้มีรอยแตกตรงไหนของตัวถังน้ำเลยนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับเนี่ยนะยางก็สวยหมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปลองขับกันนิดนึงนะครับ นี่นะ อึ๊บนี่พอนั่งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็ลอง test ไปแล้วเรียบร้อยนะครับระบบต่างๆของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับระบบสั่นสะเทือนนะฮะ นี่นะไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้ยินหรือเปล่านะครับ นะฮะ ระบบสั่นสะเทือนแรงดีปกตินะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็จังหวะการเดินหน้าถอยหลังของเขาเนี่ยก็ใช้ได้ปกติเช่นกันนะครับนี่นะ ตอบสนองตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับ นะฮะ จังหวะเลี้ยวนะครับของพวงมาลัยก็ทำได้นิ่มดีมากๆเช่นกันนะครับนี่นะ อ่าโอเคนะคันนี้นะครับ นะครับ อ่าทำงานได้นิ่มดีปกติเลยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติแล้วก็ระบบสั่นสะเทือนของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดฝาเครื่องยนต์แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับผมเนี่ยนะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับ สาม แอล ดี สอง วางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็แน่นอนเจ้ารหัสเครื่องตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับอ่านี่นะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องคันนี้เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ถัดออกมาเนี่ยจากด้านข้างของตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะมีปั๊มไฮดรอลิกวางอยู่เป็นแนวนี้นะครับนี่นะ เนี่ยนะครับสภาพปั๊มของเขาเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกปั๊มเลยนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูกันนิดนึงนะครับ นี่นะเสียงเครื่องเนี่ยทำงานได้นิ่มแล้วก็แน่นดีมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว HITACHI ซี ซี หนึ่งสามห้า ซี คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถบดสั่นสะเทือนนะฮะ HITACHI ซี ซี หนึ่งสามห้า ซี คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่านี่นะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาดูเปรียบเทียบตัวรถคันนี้นะครับกับรถยี่ห้ออื่นสายอื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมี location ของที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปกับวิดีโอเนี่ยของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนี่นะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสภาพมาสวยมากๆนะครับระบบต่างๆของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัวรถบดสั่นสะเทือน HITACHI ซี ซี หนึ่งสามห้า ซี คันนี้ครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ